หลังจากที่พระภิกษุและเณรน้อยก้าวขึ้นฝั่งประเทศไทยทางด้านจังหวัดหนองคาย ก็ได้พากันเดินลัดเลาะฝั่งแม่น้ำโขงมาเรื่อยๆ ในวันนั้นทั้งสองยังไม่ได้แยกทางกัน พอตั้งแต่ก้าวขึ้นจากฝั่งแม่น้ำโขงก็เป็นเวลาโพเพแล้ว จึงจำเป็นต้องเดินทางไปด้วยกันก่อนสักพัก ทั้งสองข้ามจากฝั่งลาวมาขึ้นฝั่งไทยตรงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย แล้วทั้งสองก็เดินลัดเลาะเลียบฝั่งมาเรื่อยๆจนเข้าเขตอำเภอโพนพิสัยก็เป็นเวลามืดค่ำพอดี จึงพากันพักปักกลดอยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำโขงนั้น ในคืนนั้นเป็นช่วงเดือนธันวาคมซึ่งเป็นฤดูหนาว รู้สึกว่ามีความหนาวเย็นเป็นพิเศษ จึงต้องได้พากันก่อไฟผิงกันทั้งคืน พอรุ่งเช้าทั้งสองก็ตื่นลุกบิณฑบาต ซึ่งหมู่บ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลจากที่พักปักกลดมากนัก ซึ่งอาหารที่ชาวบ้านใส่นั้นก็บริบูรณ์สมบูรณ์ดี ชาวบ้านในแถบนี้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นอย่างดี พอเห็นพระสัญจรจาริกธุดงค์ผ่านมา มาบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ต่างพากันแห่แหนมาใส่บาตรกันอย่างมากหน้าหลายตา อาหารในการขบการฉันจึงไม่อดไม่อยาก มีความสมบูรณ์บริบูรณ์ดี พอเสร็จกิจจากบิณฑบาตในหมู่บ้าน พระสงฆ์ทั้งสองก็ได้ออกจากหมู่บ้านหาที่พักในการฉันภัตตาหารเช้า ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไร การพิจารณาอาหารก่อนการขบการฉันนั้นก็เป็นกิจวัตรประจำวัน ที่ทั้งสองปฏิบัติกันมาอย่างไม่ตกไม่ขาด พิจารณาอาหารที่ได้มาจากมือของชาวบ้านที่มีน้ำใจใส่บาตรให้ตนนั้นได้ขบได้ฉัน พิจารณาถึงสรรพสัตว์ที่ต้องสละชีพมาเป็นอาหารเพื่อให้มนุษย์อย่างพวกเราเราได้ดำรงร่างกายสังขารอยู่ได้ พิจารณาถึงรสชาติของอาหารไม่ให้จิตนั้นไปยึดติดกับรสชาติของอาหารนั้น ได้ฉันก็เพื่อประทังร่างกายให้ดำรงสังขารอยู่ต่อไปได้ เผื่อว่าร่างกายนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสาธุชนต่อไป เมื่อพระธุดงค์ทั้งสองเดินมาถึงตัวจังหวัดหนองคาย ก็มาถึงวันที่ต้องแยกทางกันเดิน ภิกษุหนุ่มพันก็ต้องหันหน้าไปสู่ภูมิลำเนาที่อยู่จังหวัดนครราชสีมา ส่วนเณรน้อยก็ต้องเดินมุ่งหน้าเลาะเลียบฝั่งโขงไป มุ่งหน้าสู่ทางภาคเหนือ ชีวิตคนเราเกิดมาก็เพื่อพบ เมื่อถึงวันเวลาก็ต้องเดินแยกจากกัน เป็นเรื่องธรรมดาของโลก ทั้งสองเข้าใจในสัจธรรมนี้ดี มีแค่เพียงความทรงจำและความห่วงใยให้กันและกัน ภายในจิตภายในใจของภิกษุหนุ่มพันรู้สึกสงสารเณรน้อยมาก ที่ต้องเดินจาริกธุดงค์คนเดียวเพียงลำพัง เพื่อเดินขึ้นไปทางภาคเหนือ อุปสรรคขวากหนามพยันอันตรายที่รออยู่ข้างหน้านั้น ไม่รู้ว่าเณรน้อยจะเจออะไรบ้าง ด้วยความผูกพันของท่านทั้งสอง เป็นดั่งพี่ชายและน้องชาย ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เหมือนตอนจำพรรษาอยู่ในถ้ำบนภูเขาควายแห่งสปป.ลาว พระธุดงค์ทั้งสองเมื่อแยกจากกันที่ตัวจังหวัดหนองคายแล้ว ต่างคนต่างก็ไปในทิศทางของใครของมัน ภายในใจของภิกษุหนุ่มพันมีความชื่นชมในตัวเณรน้อยที่มีความแกล้วกล้าและอาถรรพ์ เณรน้อยอายุเพียงสิบกว่าปี เดินทางคนเดียวลำพัง จิตใจของเณรน้อยมีความเด็ดเดี่ยวและอาถรรพ์ หัวใจของเณรน้อยยิ่งใหญ่กว่าผู้ใหญ่หลายคนเลยทีเดียว เมื่อเณรน้อยได้เดินแยกทางกับพระภิกษุหนุ่มพันแล้วก็เดินลัดเลาะตามแม่น้ำโขงไปทางอำเภอท่าบ่อ ผ่านอำเภอศรีเชียงใหม่ และอำเภอสังคม ค่ำไหนก็นอนที่นั่น ในสมัยนั้นทางฝั่งประเทศลาวยังมีการสู้รบและเกิดสงครามห้ามหันกันอยู่ ส่วนทางด้านฝั่งไทยนั้น บางพื้นที่ก็มีกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์ไทยที่แอบแฝงตัวอยู่ในชุมชนบ้าง อยู่ในป่าบ้าง ฝ่ายปกครองการบ้านการเมืองก็มีการระแวดระวังและระแวงกันอยู่ตลอดเวลา มีอยู่วันหนึ่ง เณรน้อยเดินมาถึงเขตอำเภอสังคม ได้มาพักปรากฏอยู่ที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง ใกล้ๆกับริมแม่น้ำโขง ระหว่างที่เณรน้อยพักปรากฏอยู่นั้น ก็มีความรู้สึกว่า มีคนมาแอบจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่มีความสนใจอะไรกับมันมากนัก แม้จะตกเวลากลางคืน เณรน้อยก็ยังรู้สึกว่ามีคนผลัดเปลี่ยนเวรยามมาแอบซุ่มดูตัวเองอยู่ตลอดทั้งคืน ครั้นพอถึงเวลาช่วงประมาณตีสองเศษๆก็มีชายสามคน แต่งตัวคล้ายๆกับชุดทหาร มีอาวุธครบมือ เดินตรงมาหาตนที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ภายในกฎนั้น พอทั้งสามคนเดินมาถึง ก็ได้ตะโกนเรียก คนที่นั่งหลับตาอยู่ในท่านั่งสมาธิให้ตื่นขึ้นมาคุยกันก่อน ชายสามคนนั้นมีท่าทางดุร้าย ไม่มีความเลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนาเลย พูดจาข่มขู่ต่างๆนานา ชายอีกคนที่ยืนอยู่ด้านข้างก็เล็งปืนมายังเณรน้อย เหมือนพร้อมที่จะเหนี่ยวไกได้ทุกเวลา หากว่าเณรมีการขัดขืนหรือต่อสู้ เณรน้อยคือผู้แปลกหน้าสำหรับชายทั้งสามคนนี้ ชายคนหนึ่งดูท่าทางคล้ายๆกับเป็นหัวหน้า เดินเข้ามาใกล้ๆตัวเณรน้อย แล้วเอามือจับที่ผ้าจีวร กระชากเณรจนล้มลุกคลุกคลาน ชายคนนั้นพูดจาข่มขู่สอบถามเล่ากับว่าตนนั้นเป็นผู้ร้ายฆ่าคนยังไงอย่างนั้น แม้จะยกเหตุผลว่าตนนั้นเป็นเพียงแค่เณรน้อยที่เดินธุดงค์มาจากประเทศลาวที่จะเดินมุ่งหน้าไปสู่ภาคเหนือ เพื่อไปกราบนมัสการครูบาอาจารย์ แต่ชายทั้งสามคนนั้นก็ไม่เชื่อ กลับคิดว่าตนนั้นเป็นสายที่ปลอมตัวมา ปลอมตัวมาอยู่ในคราบผ้าเหลือง แม้ตนจะพูดอย่างไรจะพูดยังไง พูดถึงเหตุผลต่างๆนานา ชายทั้งสามคนนั้นก็ไม่เชื่อ กลับที่จะข่มขู่ทำร้าย เอาให้ถึงตาย ถ้าหากว่าตนนั้นไม่พูดความจริง ไม่ว่าชายทั้งสามคนนั้นจะเคี่ยวเข็ญอย่างไร เณรน้อยก็ยังยืนยันตัวตนว่า ตนเองนั้นเป็นแค่เพียงพระธุดงค์ เดินจาริกธุดงค์มุ่งหน้าไปสู่ภาคเหนือ เพื่อที่จะไปกราบนมัสการหลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปัง พระในสมัยนั้นใบสุทธิที่มีประจำตัวพระสงฆ์เณรน้อยก็ไม่ได้ติดตัวเลยสักใบ เอกสารใดๆที่ยืนยันตัวตนว่าตัวเองนั้นเป็นคนไทยนั้นก็ไม่มีเลย เมื่อเค้นความจริงอย่างไร เณรน้อยก็ยังยืนยันคำเดิม สันดานของคนถ่อยก็เริ่มกำเริบเสบสาร เมื่อเค้นความจริงไม่ได้ดังใจตัวเอง จึงสั่งให้ลูกน้องเข้ามาค้นตัว ถอดผ้าสบงจีวรออกจนหมด จนเหลือแต่ตัวล่อนจ้อน แม้ชายทั้งสามคนนั้นจะรู้ว่าเณรน้อยเป็นเพียงแค่เด็ก อายุแค่เพียง สิบสาม สิบสี่ ขวบเท่านั้น แต่ก็ยังจะพยายามเคี่ยวเข็ญเอาความจริง ให้ตรงกับใจตัวเองให้ได้ จึงคิดที่จะทรมานด้วยวิธีทางทหาร โดยให้ลูกน้องอีกคนยืนถือปืนจี้ตัวเณรน้อย ไม่ให้มีการขัดขืนต่อสู้ แล้วให้อีกคนตักเอาน้ำที่สกปรกอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น มาเทราดตัวเณรน้อย อากาศที่หนาวเหน็บในเดือนธันวาคม ก็หนาวพอตัวอยู่แล้ว นี่เล่นเอาน้ำเย็นๆมาเทราดตัวกันอีก ก็เพิ่มความหนาวเข้าไปอีกเท่าตัว ร่างกายที่เปลือยเปล่าล่อนจ้อน ยืนหนาวสะท้านอยู่ท่ามกลางสายตาของสามคู่ ที่ยืนมองดูด้วยความสัตย์ใจ แทนที่จะมีความเมตตาสงสารต่อเด็ก กลับพากันยืนหัวเราะเยาะเย้ย เย้ยหยัน และใช้คำพูดที่ถากถาง ตัวเณรน้อยแม้ตัวเองจะถูกกระทำเยี่ยงผู้ร้ายฆ่าคน แต่ด้วยใจที่สงบและตั้งมั่นแล้วก็ไม่มีความหวาดหวั่นหรือสะทกสะท้านหวาดกลัวแต่อย่างใด จึงอดทนข่มใจไว้ได้ในสถานการณ์ที่บีบคั้น ชายทั้งสามคนนั้นเมื่อเห็นเณรน้อยมีความอดทนสูง แทนที่พวกมันจะคิดสงสาร พวกมันกลับคิดว่าเป็นทหารสายลับที่ฝึกมาเป็นอย่างดี มีความอดทนสูงและไม่กลัวตายทนต่อความทุกข์ทรมานต่างๆได้ เมื่อทำแค่นี้พวกมันก็ยังไม่ได้ความจริง พวกมันก็เพิ่มความหนักหน่วงในการทรมานเข้าไปอีก ผู้เป็นหัวหน้าทั้งเตะทั้งถีบเณรน้อยจนล้มฟุบลงกับที่ยังไม่หนำใจยังสั่งให้ลูกน้องเอาพันท้ายปืนทุบตีจนเณรน้อยนั้นสลบไป ในข่าวนั้นหลวงปู่ได้เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่าได้สลบไปถึงสองวันเต็มๆ พอรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาก็รู้สึกว่าปวดร้าวไปทั่วร่างกาย ใบหน้าฟกช้ำบวมเป่งจนตานั้นปิดไปข้างหนึ่ง ปากก็แตกฟันก็หักไปสองซี่ ร่างกายเปลือยเปล่าล่อนจ้อน มีแต่รอยฟกช้ำไปทั่วสะพางกายเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัสจนไอกระอักออกมาเป็นลิ่มเลือดด้วยอาการช้ำในพอตั้งสติได้ก็ลูบคลำดูแขนดูขาว่าส่วนไหนบ้างที่แตกที่หัก เมื่อรู้และแน่ใจว่าไม่มีส่วนไหนที่แตกหัก ก็ค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้น แม้จะเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วสะพางกายก็ตามก็ต้องยอมอดทนกัดฟันพยุงตัวลุกขึ้นให้ได้ มองหาผ้าสบงจีวร เพื่อที่จะเอามาคลุมห่มกายก่อนที่จะมีใครมาเห็นความอุจจาตาที่เปลือยกายล่อนจ้อนอยู่อย่างนี้ เดินค้นหาผ้าอยู่สักพักใหญ่ๆก็ได้ผ้านั้นกลับคืนมาจนครบบางผืนก็ถูกโยนไว้บนต้นไม้ก็ต้องยอมปีนป่ายขึ้นไปเอาบางผืนก็ถูกโยนทิ้งบ่อน้ำสกปรกก็ต้องเอามาซักมาล้างมาล้างคราบสกปรกนั้นแล้วเอามาตากให้แห้งซะก่อน หลวงปู่เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่ายังโชคดีที่พวกโจรนั้นไม่เอาผ้าสบงจีวรไปเผาทิ้งหรือว่าฉีกทำลายไปไม่งั้นคงจะได้นุ่งใบไม้กันอย่างกับคนป่าอย่างแน่นอน ลูกศิษย์ลูกหาเคยถามหลวงปู่ว่า ทำไมชายทั้งสามคนนั้นถึงปล่อยให้นอนสลบอยู่ที่ภูเขาแห่งนั้น ไม่พามาสอบสวนในกลุ่มในกองของตัวเองอีกครั้ง หลวงปู่ท่านก็บอกว่าเขาก็คงคิดว่าเราตายไปแล้วเขาก็เลยปล่อยเราทิ้งไว้ตรงนั้นปล่อยให้เป็นอาหารของสัตว์ป่าไป โชคชะตาฟ้าลิขิตหรือวิบากกรรมใดข้าพระพุทธเจ้าจะขอชดใช้ในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายจะไม่จองเวรจองกรรมต่อกันอีกจนชั่วนิรันดร์ นี่คือคำสัตย์จริงจากใจของเณรน้อยที่กำลังพยุงร่างอันปวดร้าวจากการกระทำของผู้มืดบอดเปรียบเสมือนเจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาทวงหนี้ทวงกรรมเมื่อถึงเวลาใช้ก็ต้องใช้ให้เขาไปโดยไม่คิดขัดขืนใช้เขาไปแล้วก็ถือว่าเราจบกันไม่ยึดติดยึดมาเป็นอารมณ์เพื่อมาสร้างภพสร้างชาติต่อไป หลังจากที่เณรน้อยฟื้นตื่นขึ้นมาจากการสลบสลายภายในที่ระบมจนธาตุไฟนั้นรวนไปหมด ก็เกิดอาการไข้ตามมา มีไข้สูงตัวร้อนร่างกายหนาวสั่น สร้างความทุกข์ทรมานทางกายเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว เณรน้อยผู้น่าสงสารนอนหนาวสั่นอยู่คนเดียวเพียงลำพังภายในป่าใกล้ๆกับริมฝั่งโขง ไร้คนเดียวแลดูแลไข้จะลุกขึ้นมาก่อไฟผิงร่างกายสังขารก็พยุงตัวไม่ไหว หน้าตาที่ปูดบวมดวงตาที่ห่อด้วยเลือดมองไปทางไหนก็ฝ้าฟางไปหมดเปรียบเสมือนกำลังนอนรอความตาย เมื่อทำอะไรบังคับร่างกายสังขารให้พยุงตัวลุกขึ้นไม่ได้ เณรน้อยจึงกำหนดจิตใจให้จดจ่ออยู่กับลมหายใจที่ปลายจมูก เพราะตอนนี้คงเหลืออยู่แค่ส่วนเดียวที่เคลื่อนไหวได้นั่นก็คือลมหายใจที่เข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลา อวัยวะอื่นๆนั้นขยับได้เพียงนิดเดียวก็ปวดร้าวไปทั่วร่างกายสร้างความทุกข์ทรมานแก่ร่างกายสังขารอย่างแสนสาหัส แต่จิตใจก็ยังคงตั้งมั่นอยู่ในธรรมไม่หวั่นไหวกับอาการทุกข์ของสังขารให้เวทนาขันธ์มันทำงานของมันไปไม่ใส่ใจปรุงแต่งจนตกเป็นท่าแห่งความทุกข์ จิต ให้มันทำงานเป็นผู้รู้รู้ว่าทุกข์แต่ไม่ยึดติดกับทุกข์ไม่เอาทุกข์นั้นมาเป็นอารมณ์ เณรน้อยพิจารณาว่าร่างกายสังขารของมนุษย์โลกนี้มันคงเป็นอย่างนี้ มีเกิดมีแก่มีเจ็บแล้วก็มีตาย เมื่อตอนนี้มันถึงคราวเจ็บต่อไปมันก็ถึงคราวตาย เมื่อความตายมันรออยู่ตรงหน้าเราจะเสียเวลารอมันอยู่ทำไม ในเมื่อมันไม่รักดีมันอยากจะตายก็ปล่อยมันไปเสีย เมื่ออยากหายเจ็บมันก็จะยิ่งเจ็บ เมื่อร่างกายสังขารนี้มันควบคุมไม่ได้บังคับให้มันหายเจ็บมันก็บังคับไม่ได้ ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้ก็ต้องยอมปล่อยมันไป จะตายก็ปล่อยให้มันตายเสีย จะมัวมาทุกข์ทรมานให้มันเสียเวลาอยู่ทำไม เมื่อวางใจได้เช่นนี้ เณรน้อยก็กำหนดจิตกำหนดใจ จ้องดูลมหายใจที่กำลังเข้าออกอยู่กับที่ปลายจมูก เมื่อถึงเวลาของมัน มันจะหยุดเดินตรงไหนตอนไหน เณรน้อยเพ่งดูลมหายใจอยู่อย่างนั้น จนจิตรวมเป็นหนึ่ง เกิดแสงสว่างโอภาสสว่างจ้าขึ้นมา แสงสว่างนั้นมีความชุ่มเย็นซาบซ่าน ร่างกายเบาหวิวคล้ายกับปุยนุ่น ความเจ็บปวดที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นหายไปปานปิดทิ้ง ไม่หลงเหลือความเจ็บปวดเลย แม้แต่เพียงเศษเสี้ยวเท่าเม็ดทราย นึกถึง นึกหาความเจ็บปวดนั้นก็หาไม่เจอ มีแต่ความเบาสบายอยู่ในทุกขณะจิต เมื่อเณรน้อยรู้ว่าตัวเองนั้นหายเจ็บหายปวดแล้ว จึงตัดสินใจที่จะลุกขึ้น เพื่อที่จะลองดูว่า ยังมีตรงไหนที่เจ็บที่ขัดอยู่บ้างหรือเปล่า พอลุกขึ้นได้ก็ลองเดินดู ก็รู้ว่าไม่มีที่ไหนมันเจ็บมันปวดอยู่เลย แต่พอหันหลังกลับมา เพื่อที่จะกลับมาที่กฎ ก็ปรากฏว่าเห็นเณรรูปหนึ่ง นอนนิ่งอยู่ภายในกฎของตัวเอง จึงได้รีบเดินกลับไปดูด้วยความแปลกใจ ว่าเณรที่ไหนมานอนอยู่ตรงนี้ แต่พอเปิดมุ้งกฎดูเท่านั้น เณรที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นก็คือตัวเองนั่นเอง แม้จะเห็นเช่นนั้น เณรน้อยก็ไม่มีความตกใจใดๆเกิดขึ้น ยังมีสติตั้งมั่นดีอยู่ตลอดเวลา ยืนพิจารณาร่างกายสังขารของตัวเอง ที่นอนแน่นิ่งอยู่ภายในกฎนั้น เณรน้อยได้พิจารณาว่า นี่สินะ ที่พระพุทธองค์ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า ที่เรามาก็มาเพื่อพบ พบแล้วก็ต้องจากกัน พบเพื่อจากที่แท้จริง ก็คือสิ่งนี้นี่เอง การเกิดคือการพบกันของรูปและนามฉันใด การตายก็คือการจากกันของรูปและนามฉันนั้น รูปก็คือร่างกายสังขารที่นอนแน่นิ่งอยู่ภายในกฎนั้น ส่วนนามก็คือดวงจิตดวงวิญญาณที่กำลังยืนดูรูปอยู่ตรงนั้น เณรน้อยเกิดสภาวะแยกรูปแยกนามจนเห็นความจริงชัดเจนอย่างแจ่มแจ้ง เมื่อจิตได้พิจารณาจนเป็นที่พอใจแล้ว จึงได้ลองกลับสู่ร่างกายสังขารนั้นดู พอล้มตัวนอนลงในท่าเดียวกันกับร่างสังขาร ก็ปรากฏว่า รูปและนามได้ประสานกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พอทุกอย่างกลับเข้าที่ ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นก็กลับคืนมาทันทีทันใด ทุกข์จากทางกายก็แสดงผลขึ้นมาให้เห็น เมื่อเณรน้อยรู้และเข้าใจในการทำงานของธาตุขันธ์ ก็ค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นมา แม้จะมีความเจ็บปวดอยู่บ้าง แต่จิตใจถูกแยกออกไปเป็นเพียงแค่รู้เท่านั้น รู้ก็เพียงสักแต่ว่ารู้ แต่ไม่ปรุงแต่งความเจ็บปวดรวดร้าว เป็นอาการแค่เพียงทางกาย แต่ทางจิตใจไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนกับมัน อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรา ทั้งๆที่เราทำความดี แต่ว่าผลของมันนั้นได้เกิดขึ้นกับเราแล้ว เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ ความเล่าร้อน นั่นก็แสดงว่าเราได้ใช้หนี้กรรมกับเขาไปแล้ว ชาตินี้เราไม่ได้ทำกับเขา ชาติก่อนเราก็คงทำกับเขาไว้ เมื่อเขามารับผลของเขาคืน ก็คืนเขาไปตามอัธยาศัย ก็ถือเสียว่าเราได้ใช้เขาคืนไปแล้ว ไม่คิดไม่ติดใจอะไรให้มันเป็นกรรมต่อกันอีก เณรน้อยนอนรักษาตัวเองอยู่เป็นอาทิตย์ จนร่างกายนั้นเริ่มดีขึ้น พิษไข้ที่ค่อยๆเบาบางลง ความเจ็บปวดทางร่างกายก็คงมีบ้างเพียงเล็กน้อย พอทนได้ เมื่อร่างกายของเณรน้อยดีขึ้น ก็เตรียมตัวออกเดินทาง จาริกธุดงค์มุ่งหน้าสู่ทางภาคเหนือ เรื่องราวในตอนนี้เคยมีลูกศิษย์ลูกหาถามหลวงปู่ว่า กรรมเก่าในชาติใดของหลวงปู่ที่ทำให้หลวงปู่นั้นต้องมาเจ็บปวดรวดร้าวอยู่อย่างนี้ ถูกทำร้ายจนเจียนตาย แค่ความเข้าใจผิดนิดเดียว แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังถึงเรื่องราวกรรมเก่าในอดีตชาติ มีแต่เพียงหลวงปู่ท่านได้พูดเปรยๆว่าชาติก่อนนั้นก็ทำกับเขาไว้แบบนี้ชาตินี้เขามาเอาคืนก็คืนให้เขาไป ไม่ติดใจเอาความไปฟ้องศาลที่ไหนหรอก พูดจบท่านก็หัวเราะ เพราะเจตนาของหลวงปู่ไม่อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือสาธุชนที่ไปนั่งฟังธรรม ไปยึดติดกับเรื่องราวในอดีต เพราะเรื่องราวในอดีตนั้น มันไม่ได้ช่วยพาเราข้ามพ้นวัฏสงสารนี้ได้ มีแต่จะพาจิตใจให้ไปยึดติดยึดมั่นกับเรื่องราวที่ผ่านมา เลยกลายเป็นเรื่องเสียเวลาที่ไม่ควรจดจำ ระหว่างที่เณรน้อยเตรียมตัวจะออกเดินทางจาริกธุดงค์ต่อไปนั้น ก็มีชายสองคนมาด้อมๆมองๆ แอบซ่อนอยู่กับพุ่มไม้ ซึ่งไม่ไกลจากที่ปักกลดของเณรน้อยนัก พอได้จังหวะชายสองคนนั้นก็ได้เปิดเผยตัวออกจากพุ่มไม้ สะพายปืนมาคนละกระบอก เดินตรงมาหาเณรน้อยด้วยแววตาท่าทางที่เศร้าสร้อย ในตอนแรกที่เณรน้อยมองเห็นก็นึกว่าชายสองคนนี้จะกลับมาทำลายตนอีกครั้ง จึงได้แต่นั่งทำใจรอคอยความตายที่มัจจุราชสองคนนี้จะมอบให้ แต่พอชายสองคนนั้นเดินมาถึง ต่างคนต่างก็คุกเข่าลง แล้วก็ก้มลงกราบคนละสามครั้ง พร้อมกับยื่นดอกบัวที่อยู่ในมือคนละคู่ มายื่นให้เณรน้อย แล้วชายคนหนึ่งก็เอ่ยปากขึ้นมาว่า เณรครับ พวกผมมาขอขมาครับ ขอขมาเรื่องอะไรหรือโยม ที่หลายวันก่อนพวกผมได้ทำร้ายเณรนะครับ อ๋อ พวกโยมนี่เองหรือ ใช่ครับ พวกผมไม่อยากทำร้ายหรอก แต่หัวหน้าสั่งการขัดขืนไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรหรอกโยม ผมอโหสิกรรมให้ แล้วหัวหน้าโยมไปไหนไม่มาด้วยหรือ อ๋อ เออ หัวหน้าของพวกผมแกตายแล้วครับ เอ้า เป็นอะไรตายเหรอโยม ไม่รู้แกเป็นอะไร แกคิดอะไรก็ไม่รู้ แกยิงตัวตายครับ ด้วยความกลัวตายของชายทั้งสองคนนี้ กลัวว่าจะเป็นอย่างหัวหน้าของตน จึงได้พากันดั้นด้น รีบมาขอขมาเณรน้อย แม้ทั้งสองจะไม่มีความตั้งใจเจตนาที่จะทำร้ายเณรน้อย แต่ก็ไม่กล้าขัดขืนคำสั่งผู้เป็นหัวหน้า เพราะถ้าไม่ทำตัวเองนั่นแหละจะตายแทน จึงจำใจทำไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา แม้จะรู้ว่าไม่ถูกต้องก็ตาม แม้ในตอนนั้นได้พากันลงมือกระทำไปแล้ว แต่พอกลับไปถึงฐานถึงบ้าน ก็ไม่เคยกินอิ่มนอนหลับเลยสักวัน นึกถึงแต่เรื่องราวเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา จนจิตใจนั้นเป็นทุกข์ ไม่เป็นอันกินอันนอน เดือดร้อนหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ชายทั้งสองคนนี้ก็พากันมา ไม่ใช่ว่ามาขอขมาแต่อย่างเดียว ยังมียารักษาโรคอีกหลายอย่าง ทั้งยาแก้ไข้ ยาแก้ปวด ยาสามัญประจำบ้านต่างๆ เอามาถวายให้เณรน้อยด้วย เพื่อเป็นการขอขมาที่ได้ล่วงเกิน แม้ว่าทั้งสองนั้นจะมีสำนึกที่ดี และเณรน้อยก็ไม่ได้ติดใจเอาความจองเวรจองกรรม อโหสิกรรมให้ชายทั้งสอง พร้อมกับหัวหน้าที่ฆ่าตัวตายไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่คำว่ากรรม ผู้ใดได้ก่อกระทำขึ้นมาแล้ว แม้ผู้ถูกกระทำจะไม่ติดใจจองเวรจองกรรมก็ตาม แต่กรรมที่ทำนั้น มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว มันยากที่จะหักลบกลบหนี้กันได้ โดยเฉพาะการกระทำกรรมกับผู้มีศีลธรรมชั้นสูง ผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ กระทำแต่กรรมดี กรรมนั้นจะสนองรุนแรงและรวดเร็วมาก พระท่านจึงสอนไว้ว่า ถ้าคิดจะทำกรรม จะก่อกรรมทำเข็ญ ให้หลีกเลี่ยง อย่าได้ก่อเวรสร้างกรรมกับผู้มีศีลสูงเป็นอันขาด เพราะถ้าพลาดท่ามาเมื่อไหร่ อเวจีนรก เป็นที่หวังได้เสมอ ดุจดังพระเทวทัตที่คิดจะทำร้ายแต่พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา กรรมนั้นหนักหนาจนธรณีรับไม่ไหว น้ำหนักแห่งกรรมที่ได้กระทำกับผู้มีศีลธรรมสูงนั้น แม่ธรณีไม่สามารถรับน้ำหนักกรรมได้ จนกลายเป็นธรณีสูบ สูบเอาพระเทวทัตดิ่งลงสู่นรกนั้นทันที ถูกกักขังอยู่ในนรกอเวจี ไม่มีวันได้ผุดได้เกิด กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมหนักหรือกรรมเบา แล้วแต่ผลของกรรมที่ได้กระทำนั้น เมื่อชายทั้งสองได้มาขอขมากรรมกับเณรน้อยแล้ว ก็ได้พากันขอตัวกลับไป เณรน้อยก็ได้บ่ายหน้าขึ้นไปทางภาคเหนือ เดินมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเลย เดินลัดเลาะเลียบริมฝั่งแม่น้ำโขง ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตามวิถีของพระธุดงค์พระป่า โดยจุดมุ่งหมายปลายทางของเณรน้อย จะไปกราบนมัสการหลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางด้วยเท้าที่เป็นระยะทางที่ไกลแสนไกล อาจจะต้องใช้เวลานานเป็นแรมเดือน กว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทาง ก็ต้องผ่านป่าผ่านเขา ผ่านอุปสรรคมากมายนานับประการ ดุจเป็นด่านทดสอบจิตใจ ใครดีใครจะอยู่ ระหว่างธรรมกับกิเลส ดุจดังหลวงปู่ท่านให้คำคมกับลูกศิษย์ว่า ต้องสู้กับมันให้ตายไปข้างหนึ่ง กิเลสตายเราชนะ กิเลสไม่ตายเราก็เป็นคนแพ้ แม้การเดินทางจะยากลำบาก เณรน้อยผู้ผ่านด่านทรหดมาแล้วหลายด่าน และเพิ่งผ่านความตายมาหยกๆ ก็ไม่มีความหวั่นเกรง เกรงกลัวสิ่งใดๆกับอันตรายที่ดักรออยู่ข้างหน้า การที่จะต่อสู้กับกองทัพกิเลสนั้น ต้องมีใจนักเลงพอ ต้องกล้าพอกล้าได้กล้าเสียกับมัน ต้องมีสติปัญญาที่ดีและมั่นคง จึงจะต่อสู้ห้ำหั่นกับมันได้ ถ้ามัวแต่ไปเหลาะแหละย่อแยะกับมัน ก็มีแต่แพ้กับแพ้อย่างเดียว นักปฏิบัติที่ดีจะต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่นและเด็ดเดี่ยว มีศีล สมาธิ ปัญญาเป็นบาทเป็นฐาน เพราะนักต่อสู้กับกองทัพกิเลสนั้น ต้องมีเกราะป้องกัน นั่นก็คือศีล สมาธิคือใจตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียว เมื่อสองอย่างนี้สมบูรณ์แล้ว ปัญญาก็ย่อมเกิดตามมา แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเจริญในธรรมนะครับ ถ้าจิตใจของเรามีธรรมนำใจ ทำอะไรก็มีความสุขชุ่มเย็น อยู่ในจิตในใจตลอดเวลา ถ้าปัญญาเกิดตามมา ปัญหาทางตันของชีวิตย่อมไม่มี เพราะปัญญาสามารถหลบหลีกหาทางออกได้ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังมีความสุขกับการรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ